ง่วงนอนกันหรือยังจ๊ะ
ง่วงยังคะ
ง่วงยังจ๊ะ
หายง่วงแล้วอย่า
อากลับบ้านได้อายังอ๋อ
อยู่ด้วยกันก่อน ยังสนุกสนานกันต่อนะคะ
ครับ
ยาวๆกันไปในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณกับครีมกันแดดและ body oil ผลิตภัณฑ์แบรนด์โซค่ะและสินค้านำเข้าจากเกาหลีนะคะ
ครับ
ขอบคุณปลาร้าสิริพรรสแซ่บค่ะ บริษัทโมลิเทคแมชชีเนอรี่ประเทศไทยจำกัด ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องจักรนำเข้าจากประเทศจีนดานิกแอมพูค่ะ
อืม
ขอบคุณกับน้ำดื่มมีโชคและอาหลีสักคิ้ว
ครับ
เลิงนกทายืนหนึ่งเรื่องสักคิ้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้
อ่า
ศิลปินอีกหนึ่งท่าน มารอคอยกันอยู่แล้วนะจ๊ะพี่อูจ๋า
อ่า เรามา sound check กันหน่อยนะครับว่า
sound check ค่ะ
sound check นะฮะว่าทุกท่านพร้อมแล้วหรือยังครับ
นั่นน่ะไม่ได้เลยนะ
น่าจะดึกจริงๆอ่ะมันดึกไป
มันดึกไปเหรอ ขอเสียงดัง ๆ ได้ไหมแม่แม่วันนี้แม่แม่ของพี่นุก
ไม่เอาอย่าเรียกแม่นะฮะ
พี่นุกพี่ปายน่ารักมาก
อ่า
ใครยังไหวอยู่ขอเสียงหน่อยเลย
ยาวไปยาวไปครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณเนสกาแฟ
ใช่
ศรีนคร
สวัสดีค่ะ
ขอเสียง เอฟ ซี เนสกาแฟหน่อยเลย
คนคือหลายแท้ เขาตัวมากินเหล้านี่ วันนี้ขอบคุณโตเกียวมิวสิกด้วยนะกันเนี่ย ก็จิตหาคิวกันได้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยวสักครู่นะครับพบกับพวกเราเนี่ย อีกหลายคนเลยสวงมากวันนี้ศิลปินประมาณสามร้อยคนค่ะ เอ๊ะ ใส่เธอเดี๋ยวนี่เราเด้อสุดดิ สวัสดีพี่น้องทางบ้านด้วยนะคะ ชมบรรยากาศให้มาได้รำไปไรรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปานเลิศรสชาติดีน้ำแข็งโซดาอารมณ์ฉันก็เปิดประตูสวรรค์ฉันโซดาบันแห่งวันมาเมาเพื่อนกินหาง่ายและเพื่อนถูกใจก็น่าเจอเพียงเพลงใจช้อยเกลือน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเราดื่มน้ำพันดื่มปันตะพรความหลงจำดาดวงเด่นของดวงระพามาล็อกกับลงสมใจทุกที อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ตอนเล้งยังมองไม่พอแม้มรดาของเราหยิบยืนท่านฟื้นดอนมือจิตตุรฉันอยากยืนอยากกอดและคนเดือลงเป็นตัวยืนสุขนี้เป็นไร แดด ลมแผ่วมาดังชนแก้วริมคลองไม่มีปลัดดีสีทองก็มีปลัดดองดวงใจ นักร้องดนตรีกีตาร์จองช้างจะนำเราไปสู่ข่าวว่าดีรักใครเลี้ยงดวงฤทัยสายโซรา โอ้โห น้าไปดีง่วงกันหรือยังคะ อดเอาเด้อจังหน่อยเขาจะออกมาอีกอยู่ อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ฟังเล่นยังเมาไม่พอแม้มาระดาของเราหยิบยืน ท่านสุนทรภูสิตุระท่านอยากยืนอยากออกและคนเดือดลบเป็นก็ยืนสุดเดเปไร แดดลมลมแผ่วมาดังชนแก้วริมคลองไม่มีปลักดีสีทองก็มีปลักดองชูใจ นักร้องดนตรีกีตาร์จานชามจะนำเราไปสู่ข่าวว่าดีรักใครเลี้ยงดวงฤทัยสายโซรา ผู้ใหญ่บ้านว่าไม่เล่าหลับเราบอก จะพาไปแบบเบาๆก่อนนะคะในช่วงแรกๆนะคะวันนี้เรามาแค่ไม่กี่เพลงนะคะ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารปารากันแล้วแต่เขาเท่านี้มีสตางค์เขาโมหูอีหยังแต่พากันเมาไป โอ้ยอยากลองเพลงอย่างย้ำไหนอยากได้บัวฝรั่งย้ำนั้น โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงบางดอกพร้อมกับเงินตราแม่นว่าชาติการลาก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยบ้านด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารปารากันแล้วแต่เขาเท่านี้มีสตางค์เขาโมโหอีหยังก็พากันเบาไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเจ้ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงไว้สิให้เห็นจังได้พ่อแม่เพิ่นหาอยู่ ฟ้าโตเกียวมิวสิคคือทำถึงแถวมือดิ ศิลปินเยอะมากค่ะ ทางบ้านเป็นจังไหนเนาะ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่ปีสตาเขาโมโหอีกอย่างต้องตากันต่อไป เขามาฟังว่าฉันสิมาลองขอบคุณค่ะ เมียเท่ามาด้วยความช้ำใจ ย้อนความลำบากหาปลามันแพ้ไปสิเหตุจังได้พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่ปีสตางเขาโมโหอีกอย่างต้องตากันต่อไป มันเงียบเหงาเกินไปมาคนเดียว อาจารย์นักดนตรีหาหมองวงแน่เลย ไปบ่อยู่ผู้เดียวเด้ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ หนูไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้มาประมาณแปดปีแล้วนะคะจริงๆวันนี้อยากมาแบบหล่อๆมากๆเลย โอ้ย เต้นก็บ่ออกขอลองเด้อ พยาบาลก็บอกว่าเลยติพี่ มันก็สวนแต่เนาะโตเกียวมิวสิก แบบไหนอีก แบบไหนพี่ ฟ้าสีสุดก็เหม็นกูคักแน่
อัน ได้ยินข่าวว่ามีหมอลำมาแถวอัน โตเกียวมิวสิกไหมครับ
ค่ะ
ผมก็เลยว่าสิมาสมัครหมอแคน
แน่ อันปกติหนูลองอินดี้ตัวพี่
เอาตี
จ้า
เอาได้ยินข่าวว่าเป็นหมอลำสิ่งเก่าแวนตี
หมอลำสิ่งเก่ามันกับแมนอยู่
เออ
คอยย่างกับพ่อออกตอนนี้คอยตื่นเต้น
เป็นยังไงอากาศเป็นยังไง
คอย คอยตื่นเต้นน้ำสูตรแหง
เอาได้ยินข่าวว่าบ่ได้ใส่มาแปดเก้าปีแล้ว
เออใส่มือนี่มือเดียวคอยพ่อใส่อีกแล้วพี่
<laughs>
หมอแค้นเขาต้องเอลดีเด้
เอลดีแล้วเนาะมือนี่มีก่อนน้ำอยู่ตี
อีหลีบอก เจ้าจะเอาก่อนใดพี่
เอาแต่งตัวเป็นหมอแค่ขนาดนี้แล้วคันบอลองหมอ้ลำข่อยสิเข้าเป็นหมอเก่าเด้
โอ ย ลองลองลอง
ลองเวียนบอ
ลองลอง มาเดี๋ยวคอยขึ้น
ข่อยสิมาอยู่วงเจ้าเจ้าสิรับข่อยบอ
เจ้าสิเป็นหมอแค้นบ่
ข่อยจะเป็นหมอแค้นจะเป็นหมอลำซิง
โอ้ยมืออื่นนี่สิว่าได้รับงานปะโทปะโทบ่พี่
เออต่อจากนี้ไปก็รับรอด
รับงานครู
รับงานครู
ปกติรับแสนหาเด้ค่ะตัว
แต่เขาเหลือสามหมื่นหาพ่อ
สองคนบ่
สองคน
เอาขึ้นถือแท้
เออ
เอาเต็มวงเอาลูกไปไปน้ำที่ล่ะ
เออลูกไปบ้านกลับเด้
ฮะ
ลูกไปยังสิขึ้นต่ออยู่
สิขึ้นต่อ
เออ
โมเมนต์สิมาเป็นแดนเซอร์บ่
ไว้บ่ได้บ่บอกได้มีเสื้อไผ่แด้
เสื้อไผ่อีกว่ะ
เออ
อุ้ยแต่ผู้เดียวก็ปวดหัวแล้ว
เจ้า เจ้าก่อนล่ำเนี่ยมาฝากมื้อนี้
เบิ่งเอาก็สิล่ำที่ของที่เจ้ามากเลย
ลองดูดู
อาจารย์นักดนตรี ขึ้นมาเลยค่ะขอแบบเบาๆ เอ้ยมันต้องมีเพลงอยู่แล้วล่ะ โอ้ เอวดีปันนี้ก็ยังโสดอยู่เนาะ บนแฟนบอก เจ้าคือเจ้าไทยแท้ ฉันก็จะจื้อได้ ก้าวขึ้นเวทียกมือพนม กราบแฟนแฟนเนสกาแฟดีใจสุดแสนที่เห็นแฟนแฟนมาเป็นแรงใจ สาวน้อยบ้านป่าจากเด็กท้องนา ขึ้นมามาไกลขึ้นสู่เวทียืนมือถือไฟ ฝากเสียงเพลงไป ให้แฟนเมตตา มา ใหม่ แรงใจหนูยังเหมือนเก่า ขอบคุณหลายๆผู้แก่ผู้เฒ่าขอบคุณเอื้อยอายที่เป็นแรงใจ สาวเนสกาแฟ ชื่อเสียงยังบ่ดังไกล ฝากบอนเสียงลอยลงไป โอ้ยไม่มันมันไม่บอกว่าอีหลีบอก เพราะความจนยากลำบากจึงมาร้องลาคุณพ่อสายทองชี้นำเป็นทางเดินก้าวเข้าสู่วงการ ให้แฟนซอยโย ให้แฟนซอยสู้ชื่นชม รักหนูไม่นอแต่ให้นานๆได้โปรดสงสารเมตตาปราณี เนสกาแฟขอบคุณแฟนเพลงไกลๆขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกท่านคอยให้ส่งแรงใจเรื่อยมา ขอบคุณอีกครั้งเอ้ย เดี๋ยวซอยกัดกันแป๊บนึง มันมันตกลงไหนก่อน เพิ่งลืมเมื่อยามจากไป จะสะพอโสดดอกนะพี่ อันรีวิวสินค้าตัวหนึ่งต่อเขาแล้วล่ะ ในกาแฟศรีนครค่ะสาวหมอลำซิ่งจากเมืองเขมราชบริรับก่อนนี่ว่าแปดปี
ป้า คอยบ่คอยบ่เคยได้ยินเลยเจ้าดังมากขนาดนี้บ่เคยได้ยินก่อนนี่เลย
บ่เคยได้ยินบ่
ป้าเจ้าขุดมาใส่นี่
ผู้ใดผู้ใดเล่นเพลงนี่ให้กูร้อง
เอากะเลยละเนาะได้ยินข่าวว่าเขาเป็นหมอลำซิ่งแถวเมืองอำนาจอุบลอยู่
โอ้ ย หมอลำสิ่งเก่ามันกับแมนอยู่พี่
เป็นไหน
แต่ว่ามันก็ตื่นเต้นเด้
เห็นว่าเคยได้เมียหมอลำกับมื่อนี้ก็อยากได้เมียหมอลำเพิ่งเอาไปเด้ แต่ว่ามันบ่คือหรอก
ฮะ
บ่คือ
เอ้ยสิบ่คือจะไหนลองเบิ่งก่อน
เจ้าบ่ได้เป็นหมอลำแหม
สิเป็นมื้อนี่ล่ะ ในกาแฟศรีนครโตเกียวมิวสิคค่ะ
ไม่ไม่เป็นนักร้องดีแล้ว
เอา อยากเป็นอยากเป็นเมียพยาบาลแม่
เปลี่ยนได้อยู่
ฮะ
แต่ว่าห้ามเป็นหมอลำ
อะ
เป็นนักร้องอายุแต่ห้ามเป็นหมอลำ
หมอลำเก่าได้ยังบ่พี่
ว่าต้องเป็นนักร้องเท่านั้น
กูสิเปลี่ยนชุดตอนนี้ทีมงาน
นอกจากเพลงเมื่อกี้นี่แหละมีเพลงแล้ววะ
มีมีมีเตรียมตัว
โอ้ยอุตส่าห์เป็นหมอแค้นแล้วอยากเด้าเลยบัดนี้
อยากเด้าหรอบ่
อยากเด้าแล้ว
อ่ะโอเค
เออ
อ่ะคุณพี่นักดนตรี
อาจารย์มันตี
อาจารย์นักดนตรีหาขี้ซอยกันแน่
ขี้ใด
บ่ได้อยังบ่
ขี้ ขี้
ขี้หัน